สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอฟางในวันนี้นะคะ วันนี้แม่หมอฟางมากับไพ่เทพคตินะคะ โดยมีหัวข้อคลิปที่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำโชคชะตาอะไรมาสู่คุณ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็เรียบเรียงหัวข้อคลิปแบบนี้นะ ในการที่จะถ่ายทอดในวันนี้นะคะ จะขอเริ่มจากไพ่เทพคติเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเอาไพ่อื่นมาด้วยหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นเลยหมอฟางขอบคุณค่ะ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่สนใจในเรื่องของคอร์สเรียนอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้และคอร์สอ่านไพ่พื้นฐานอย่างมืออาชีพ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ น่าจะวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เนาะเหลือแค่สองวันนะคะ สองวันสุดท้ายถ้าใครที่สนใจนะคะ เก็บราคาคอร์สอันนี้ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้ตอนหลังก็ได้ เพราะว่าคลิปเป็นคลิปเรียนออนไลน์ สามารถกลับมาเรียนรู้ทบทวนได้ตลอดเวลา สารตั้งต้นเนาะ ในการทำครั้งนี้ก็คือมีพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศที่เขาทักมาว่า เปิดสอนไหม ก็เลยเออทำเป็นคลิปลิงก์ไว้ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านมีเวลาที่แตกต่างกัน แล้วก็ save energy ไว้เต็มๆเลยกับในคลิปนะคะ สองคอร์สแตกต่างกันนะคะ แล้วสองคอร์สรวมกันก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ถ้าสนใจก็แอด ไลน์กันเข้ามาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ข้างล่างนะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตครูลูกครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษากัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ขอเช็ค พลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปค่ะ ผ่านไพ่เทพคตินี่แหละ นะคะ สื่อสารเต็มที่ ทำไม <laughs> ลุ้นเนาะ เวลาที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ย energy ก็มาจริงๆเนาะเรื่องการฝึกฝน นึกถึงไพ่แปดเหรียญเหมือนกันนะ เลขที่ อ่า number หก สี่ อ่า ลดรูปแล้วเป็นเลขหนึ่งศูนย์ ต่อด้วยเลขหนึ่งเช่นเดียวกัน การ action เนาะ แล้วก็ กันนะ ใช่ไหม อ่า การฝึกฝน หลงลืม เคราะห์ร้าย ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ เดี๋ยวมาอ่านทีเดียวนะ ขออภัยนะคะ เมื่อกี้มีสายเข้ามา มันคือสัญญาณการเชื่อมต่อเนาะ อะไรก็อ่านเป็นสัญญาณหมดอะเอาสิ เช็คพลังงาน อืม ทำอะไร เจ็ดหนึ่งเป็นแปด กลยุทธ์ พิธีกรรม กลืนกินขโมย แห้งแล้ง วันนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำโชคชะตาอะไรมาสู่คุณ เช็คพลังงาน โอเค โอเค โฉมงาม Judgment Temperance Judgment Temperance ใต้สำรับเป็นพระแม่ลักษมีอ่านเลยได้ไหม อ่านเลยได้ไหม อันนี้บอกว่าขอเช็คพลังงานก่อนนะ บางคนอยู่ในจุดแห่งการใช้ชีวิตอบันดันแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ในเกณฑ์นะ ในเกณฑ์ที่ เพราะว่าคลิปคือคลิป random คลิปสาธารณะ อาจจะมีตรงบางส่วน อาจจะตรงทั้งหมด หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้ แล้วเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย ถ้าอะไรใช่ก็ ก็โอเคเป็นการ confirm แต่ถ้ารู้สึกว่าฟังอึดอัดก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ แต่ถ้าฟังแล้ว แล้วมันก็เพลินๆเนาะ ก็สามารถไปฟังดูได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำโชคชะตาอะไรมาสู่คุณนะคะ แล้วคุณจะรับไม่รับนั่นเรื่องของเพื่อนๆเลยเช่นเดียวกัน คุณสามารถที่จะตัดสินใจได้ทุกคนมีฟรีวิลนะคะ แล้วพลังงานที่เห็นได้ชัดหลายคนหลายท่านนะคะ อยู่ในจุดที่น่ะ success ละ ชีวิตรู้สึกว่ามันสำเร็จแหละ ไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้ ไม่ได้วัดกันที่มูลค่าของการเงินนะ หรือเงินในบัญชี แต่วัดกันที่พลังงานและความสุข คือ abundant แล้ว เต็มพร้อมแล้ว เต็มเปี่ยมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นองค์ภูมิความรู้ ประสบการณ์ในชีวิต การเงิน สถานการณ์ในชีวิต คือลูกถึงฝั่งแล้ว ชีวิตใช้ happy แล้ว อยู่กับพืชกับไร่กับสวน อยู่กับสิ่งที่ตัวเองมี พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วก็ได้ใช้ต่อไปในเรื่องของชีวิตที่มีความสุขมากๆ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัด กับอีกส่วนหนึ่งที่กำลังอยู่ในจุดที่กำลังก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดภายในตน หรือถ้าพูดง่ายๆก็อยู่ในจุดที่เข้าสู่การตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ อืม เริ่มแต่ต้นปีเลยเนาะ <laughs> ทำไม ทำไมถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าพลังงานเป็นพลังงานที่เสียงดังหน่อยนะคะ เป็นพลังงานที่ค้นพบตัวเองได้ จากมหรสุมชีวิตอะ มีความรู้สึกนั้น เพราะ judgment ก็หมายถึงการตื่นขึ้น ทางด้านจิตวิญญาณ ตื่นรู้กระบวนการในหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อลอกคราบคุณไปสู่ตัวตนใหม่ อันนี้คือสิ่งที่เห็นจากหน้าไพ่ แล้วบางคนบางท่านกำลังฟันฝ่า ต้องใช้คำพูดนี้เนาะ ฟันฝ่าสถานการณ์ในชีวิต เหมือนอยู่ในโหมดเอาตัวรอดอะ ต้องออก เขาเรียกว่าไง ต้องพาตัวเองออกจากจุดนั้น บางคนชีวิตไม่ได้ง่ายนะคะ ต้องเข้าใจ หมอฟางเข้าใจ ว่าคุณไม่ได้อยากมีชีวิตที่เหน็ดเหนื่อย ดึงดูดแต่ประสบการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คุณไม่ แต่คุณมาเพื่อเรียนรู้สิ่งนี้ไง อันนี้ต้องยอมรับนะ ว่าพอเราเข้าใจว่าเออเราดึงดูดสิ่งนี้มา มันจะจบเลยนะ บททดสอบนั้นนะ แต่เราต้องรู้ก่อน คุณต้องจำตัวเองให้ได้ก่อน อาจจะเป็นเรื่องที่คุณจะต้องไปเรียนรู้อีก เพราะว่าคุณยังไม่ เข้าใจว่าประสบ สถานการณ์ที่มันถูกดันเข้ามาในชีวิตอะ ให้คุณจะต้องเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นั้น การเงินการงานความรักหรืออะไรเอ่ยใดเนี่ยที่มันเข้ามาทิ่มแทงเจอหักหลังเจอสภาวะ อาแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างเนาะผลงานเอ่ย รูปแบบการใช้ชีวิตที่มันอึดอัดเอ่ยคุณอยู่ ในจุดที่คุณจะต้องกลับเข้ามาโลกภายในค่ะ คุณกำลังโดนผลักเข้าสู่เรื่องของการตื่นขึ้นทางด้านจิตวิญญาณ คุณถ้าคุณไม่หวงแหนสภาวะจิตวิญญาณเอาง่ายๆสุขภาพคุณจะบอกคุณจะป่วยคุณจะเจ็บ สุขภาพคุณจะบอกเลยอยู่ดีก็ป่วยอยู่ดีก็ต้องลางานอยู่ดีพักงานอยู่ดีโดนไล่ออกจากงาน มันจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็บางคนก็บอกอ้างกับตัวเองว่าไม่มีเวลาพักรู้นะว่าต้องทำอะไรแล้วก็ แซงทำเป็นว่า ไม่ใช่หรอกคงไม่ใช่เรื่องของเราหรอกมาเรียนรู้เฉยๆแค่ไปได้ยินได้ฟังมาแค่นั้นอะไรเงี้ยผลักไสการเป็นตัวเองไปซะ ก็เลยเจอสถานการณ์เข้ามาแล้วตอนนี้ก็ได้กลับมาเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานที่ สี่สิบหกสิบเลยมั้งสี่สิบก็คือโฟและหกสิบก็คือยังยัง ยัง ยังดึงดูดอาจไม่ได้ตั้งใจดึงดูดนะแต่พลังงานต้องมาเรียนรู้สิ่งนั้นอันนี้คือสิ่งที่ฟัง เข้าใจดีและทุกคนมีวาระของตัวเอง นะคะ ก็มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำโชคชะตาอะไรมาสู่คุณเนาะผ่านไพ่สำหรับนี้นี่แหละมันมีการเดินทางมันมีการปรับพลังงานมันมีการผสมผสานการลงตัวคลื่นพลังงานแล้วก็สิ่งที่รอคอยกับผลลัพธ์ นะ ตั้งแต่เปลี่ยนผ้าปูรู้สึกว่าทรงพลังอาจจะคิดไปเองแต่มันก็คือจริงกับฟาง <laughs> ไม่อยากให้ตึงมากนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำโชคชะตาอะไรมาสู่คุณคะ ยืดหยุ่น ความยืดหยุ่น ชีวิตจะมีสีสันมีดนตรีมากยิ่งขึ้น คุณกำลัง จักรวาลกำลังจะให้คุณ สนุกไปกับเส้นทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดิสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม พระราหู พระอังคาร โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำโชคชะตาอะไรมาสู่คุณนะคะ ชลันทร อ่านยาวเลยนะ มาดูสิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม โอ้ ใต้สำรับเป็นอันนี้ พระพาย อ๋อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณได้ใช้ชีวิตตามจิตวิญญาณของคุณโดยแท้จริง อื้อหือ จบแล้วค่ะ หมายถึง แสงสว่างในชีวิตปรากฏแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้คุณมองเห็นความสวยงาม The World ขึ้น โอเค ขออยู่สักทีหนึ่ง ป้ายสำหรับเป็น บางคนเป็นพ่อหมอแม่หมอนะ บางคนรู้ตัวแล้ว อ่ะ ง่ายๆ ฟางเองอะทำคอร์สใช่ไหม แล้วฟางก็มาไกด์ให้ผู้คนได้เห็นอยู่ตรงนี้ ก็ไม่แปลกที่จะดึงดูดคนที่รู้สึกว่าตัวเองต้องมาเปิดไพ่นะ แต่ที่จริงอะมันไม่ใช่ทุกอย่างนะ กับการสื่อสาร การทำนาย การส่งสารอะไรตรงเนี้ย แต่คุณจะได้ใช้ในเรื่องของเสียงพลังของคุณถ่ายทอดออกมาผ่านหน้าไพ่ ถ้าคุณเข้าใจในเรื่องตรงนี้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอนาคตเนาะ เดี๋ยวค่อยไปเปิดในเรื่องของพิมพ์เขียวกันอีกทีนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่าเดือนกุมภาหรือเปล่านะ ถ้าแล้วเสร็จในเรื่องของการดูดวงรายปีนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เห็นได้เลยนะ มันคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ คลื่นระลอกใหญ่ ที่มันจะเข้ามาในชีวิตของเพื่อน ฟังชอบพูดให้มันง่ายๆอ่ะ คุณจะได้เข้าใจง่ายๆ ฟังไม่มีถ้อยคำที่มัน มันทำให้พะวักพะวงหรือว่ากระอักกระอ่วนเนาะ ฟังอยากให้เพื่อนๆเห็นเลยว่า ถ้าตอนนี้ชีวิตของเพื่อนๆติดขัด สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทิศทางชีวิตแสงสว่างมาให้เพื่อนๆ แสงสว่างอย่างไร ถ้าคุณตกงานจักรวาลเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้คุณเห็นว่า ถ้าคุณไม่ได้มีโซว่าเป็นนายตัวเองนะ ทุกคนมีมีพลังงานแห่งการเป็นนายตัวเองและเป็นลูกจ้างอยู่แล้วทุกคน แต่อยู่ที่ว่าคุณจะทำอะไรแล้วรุ่งประมาณนี้ อันนี้ก็ไปดูใน birth chart ตัวเองได้ เช่นเดียวกัน โหราศาสตร์ตะวันตก โหราศาสตร์ไทยขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆ เพราะว่าถ้าคุณมีความเชื่อด้านไหน พลังงานมันจะดึงไปตรงนั้น แต่ถ้าคุณเข้าใจไปอีกเลเวลนึง คือคุณเป็นผู้สร้างความเป็นจริงในชีวิตของคุณ ถ้าคุณดึงดูดในเรื่องของความรัก ความสำเร็จเข้ามาในชีวิต เอาความสำเร็จก่อน สำเร็จในเรื่องของการเงิน อ่า พูด พูดอย่างนี้เลยนะ ถ้าคุณอยากจะปลดล็อกตรงนี้ มันจะมีทิศทางที่ทำให้คุณพาตัวเองไปสู่จุดนั้นน่ะ มันไม่ใช่แค่คุณนอนอยู่เฉยๆ manifest ขอบคุณแล้วคุณจะได้มัน แต่คุณจะต้อง action มันจะเท่ากับ reaction ทันที มันจะเท่ากับผลลัพธ์ทันที คุณจะได้รับสิ่งสิ่งนั้น มันอาจจะมาจากรูปแบบเนี่ย คุณค้นพบงานมหัศจรรย์ของตัวเอง หรือไม่อย่างนั้นก็มีคนมาบอกคุณว่า คุณจะต้อง คุณ เฮ้ย มันมีรับสมัครพนักงานนี้นะ แววมา แล้วคุณไปสมัครโอเคได้สรุปเงินเดือนดีกว่าที่เก่า เอ่อเพื่อนร่วมงานดีกว่า แล้วก็เขาเรียกว่าไม่ได้ดีกว่าสิคลื่นพลังงานกำลังปรับจูนให้คุณไปอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมต้องพูดอย่างนี้เนาะเพราะไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดหรอกแต่แค่ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าเราเหมาะกับคลื่นพลังงานไหนคุณอาจจะเหมาะนะช่วงเวลานี้แต่อนาคตคลื่นพลังงานของคุณ ผลักดันแล้วอะพัฒนาต่อยอดเรียนรู้เสมอจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้คุณอยู่ที่เดิมหรอกค่ะ มันก็ต้องอัพกันไปเรื่อยมันเป็นเพราะอย่างนั้น นะแล้วก็ถ้ามองในเรื่องนี้นะมันก็ต้องมีการ action อะมันถึงจะได้รับผลลัพธ์ตรงนั้น ถ้าคุณดึงดูดในเรื่องของดวงโชคลาภมันก็อาจจะไป way นั้นก็เป็นไปได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำโชคชะตา ที่คุณปรารถนามาให้คุณ โฟกัสเฉพาะสิ่งที่คุณปรารถนาเท่านั้นณตอนนี้มีผลอย่างมากในทิศทางของชีวิต นะคะแล้วหลายๆคนหลายๆท่านถ้ารู้ว่าตัวเอง มาส่งสารตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ต้านผลักอ่ะก็คือ ยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคนมีเท่ากันก็แค่จัดสรรเวลา ในการมาพูดมาสื่อสารอะไรเงี้ยเพราะคลิปคลิปนึงมาฟังลงแค่วันละหนึ่งคลิปเองอะ แต่ช่องอีกช่องนึงก็ไม่ได้ไปไปลงเลยเพราะไม่ได้ว่างเลยนะก็ก็ทำในเรื่องของดวงรายปีไป แต่ละแต่ละคนแต่ละท่านก็จะมีเวลาเป็นของตัวเองเรามีครอบครัวเหมือนกัน เรามีครอบครัวเรามีเรามีทุกสิ่งทุกอย่างและเรามีใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกันคือคลื่นพลังงาน แล้วคลื่นพลังงานสามารถปรับขึ้นและปรับลงได้ไม่มีอะไรจีรัง แต่สิ่งที่อยู่กับเราเลยจริงแท้เลยก็คือจิตวิญญาณของเรา จิตวิญญาณของเราเนี่ยจะเป็นตัวบอกเลยว่าเราจะไปทิศทางไหนดี หรือว่า เสียงอะข้างในของเราอะคุณจะเรียกว่า higher self ครูประจำตัวอย่างนี้ก็ได้นะตัวตนที่สูงยิ่งกว่า อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันจิตประภัสสรแล้วแต่การเรียนรู้ของเพื่อนอะแล้วแต่นิยามของใคร ศาสนาหรือว่า ด้านไหนเขาจะเรียกกัน แต่ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะลงล็อก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำโชคชะตาที่เป็นความรุ่งโรจน์ในชีวิตมาให้ แสงสว่างและการเติบโต The Sun ฟังพูดอยู่เสมอว่า The Sun เขาเป็นเด็ก แล้วเด็กที่ประสบความสำเร็จย่อมได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในอนาคตเบื้องหน้า คุณจะคุณจะปิดแสงของคุณไม่มิด นี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้คุณไปสู่ในจุดที่มันเป็นตัวคุณอย่างแท้จริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้คุณค้นพบกับ ขุมพลังภายใน คุณจะไม่สามารถรับรู้อะไรได้เลย ถ้าคุณไม่มีฐานของกำลังสมาธิ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะ ฟางก็จะแนะนำให้เพื่อนๆทำสมาธิ ถ้าตอนนี้รู้สึกว่าทำสมาธิไม่ได้เลย ปั่นป่วนเหลือเกิน คลื่นพลังงาน อยากจะพา อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ลองหาอะไรทำที่คุณรู้สึกอิน รู้สึกเพลินไปกับมันอะ เพลินไปกับมัน ทำมัน จะปลูกต้นไม้ จะฟังเพลง จะดูหนัง ทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นนันทนาการให้กับตัวเองอะ อ่า สนุกไปกับมัน ช่วงเวลาที่คุณทำอะไรเพลินๆอะ คือหัวคุณจะไม่คิด คุณจะไม่ไปปิดกั้นสิ่งที่จักรวาลจะส่งมาให้คุณ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้คุณ ถ้าคุณมัวควบคุมทุกอย่าง คุณจะไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลย คุณจะติดอัตตาทันที แต่ถ้าคุณปล่อยวางทิศทางในชีวิตของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะเข้ามาแทรกแซงตรงนั้นได้ ไม่แปลกที่เราจะมีกันได้ในตรงนี้ เราก็มนุษย์ทุกคนก็มนุษย์เนาะในการที่จะมาเรียนรู้ มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เราได้เรียนรู้อยู่เสมอ แล้วก็ เชื่อไว้อยู่อย่างหนึ่งว่า ทุกการเรียนรู้ของเรามันเพียงพอแล้วต่อการตัดสินใจ การแอคชั่น การลงมือณปัจจุบันขณะ คุณไม่ต้องไปโหยหาหรือว่าไม่ต้องไปตะเกียกตะกายเพื่อให้ตัวเองจะต้องแบบว่าเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตาหรือเชื่อถืออะไร แต่ขอให้คุณเป็นตัวเองก็พอ เป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองภูมิใจ เป็นตัวเองในแบบที่ยิ้มได้อะแล้วมีความสุขไปกับมัน นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก ถ้าคุณมีพลังงานแห่งความสุขไปเรื่อยๆนะ คุณจะบรรลุวัตถุประสงค์ทางจิตวิญญาณ คุณจะเกิดความมั่นคงในชีวิต คุณเป็นคุณ ตื่นขึ้นทางด้านจิตวิญญาณเพื่อเป็นตัวเองค่ะ ไม่ได้มาเป็นใคร เรามีแบบอย่างได้ เรามีตัวอย่างได้ในการเดินทางไป แต่เชื่อเถอะ การก๊อปปี้วางอ่ะ มันไม่ มันไม่มีจริงหรอก มันมีแต่การผสมผสานกัน แล้วก็มาเป็นตัวเรามากกว่า เรามองดูคนที่ คนที่เขาสำเร็จมีเยอะ แล้วคนที่สำเร็จไม่เคย ไม่ผิดพลาด เขาก็เคยล้ม เขาก็เคยพลาดมาแล้ว เขาเลย เขาเคยอยู่ในจุดที่ จมจ่อมก็มีมาแล้ว ฟางเองก็ไม่ได้ตื่นขึ้นทางด้านจิตวิญญาณแล้วชีวิต โอ้โห จะราบรื่น ไม่ ฟางเองก็ดึงดูด สิ่งต่างๆเข้ามามากมาย เพราะเราก็คือแม่เหล็ก คนหนึ่ง ก็เรียนรู้มันไป ทุกๆก้าวที่พอเราได้เรียนรู้ เราก็ นำมาเล่านำมาบอกต่อ แต่ละคนแต่ละท่านบางทีก็เข้ามาเป็นครูรู้ให้ฟังด้วยซ้ำ หลายๆคนนะ ที่เวลามาโทรคุยกันอะเป็นครูรู้ ครูรู้ก็คือมานำทางฟังด้วยซ้ำ มาถือกุญแจแล้วก็เอามามอบให้ฟังว่า เฮ้ย ฟังหลงลืมตรงนี้ไปนะ บทเรียนนี้ฟังผ่านมานะ ฟังลืมตรงนี้ไปนะ เนี่ย ทุกคนเวลาได้เราที่มาเจอกันนะ แล้วหลายๆคนหลายๆท่าน กำลัง กำลังอยู่ในช่วงที่ความหลากหลายของผู้ส่งสารเยอะมาก คราวนี้ฟังสิ่งที่มันเป็นเรามากที่สุด ถ้า คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มกลัวกับเสียงที่มันชอบดังมาคลิปที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ นั่นไม่ใช่นะคะ ไม่มีพลังงานใดควบคุม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีวายครูครูบาอาจารย์ ไม่เคยควบคุมเรา เขาให้เกียรติการตัดสินใจและการเลือกเส้นทางเดิน แต่ถ้าอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่า คุณจะต้องทำพลังงานใดกำลังผลักคุณอยู่ ตรงนี้คือสิ่งที่คุณกำลังต้องพิจารณา และมันคือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางให้เราได้มาเจอกัน คือคุณได้ยิน สิ่งที่หมอฟางพูดไป คุณได้มาฟังว่า เฮ้ย ถ้าเกิดสมมติว่า เราต้องทำสิ่งนี้มันไม่รู้เหมือนกันน่ะ มันมันมีความรู้สึกกลัว ถ้าไม่ทำนะ มันต้องเกิดความอันนี้แน่เลย ถ้าคุณต้องทำเพราะความกลัว คุณสต็อปเลย คุณไม่ต้องทำมันเลย ใครมาทำให้คุณกลัว เสียงอะไรมาทำให้คุณกลัว เนี่ยต้องกลับไปถามตัวเองนะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำสิ่งเนี้ย มันจะสร้างความสุขครั้งยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของคุณ ถ้าคุณทำสิ่งเนี้ย มันจะรู้สึกปลดล็อกมากๆเลย เพราะว่ามันใจของคุณอะมัน มันเอ่อล้น มันเต็มพร้อมมากๆอะมันไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อใครอะมันต้อง มัน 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 อยากจะเปล่งปลั่ง มันอยากจะออร่าออกมาจากความเป็นเราจริงๆอะทำมันไปโลด ไม่มีใครว่า ใครจะยังไงก็ปล่อยเขา มันไม่มีใครทำถูกใจใครไปซะทุกอย่างหรอก โนสน โนแคร์บ้างก็ได้ในเส้นทางทางด้านจิตวิญญาณ ณ พศหลังจากนี้ไปเลยนะ ที่คุณมาฟังคลิปคลิปนี้นะ ทำในสิ่งที่เป็นตัวเอง แล้วมีสตินะ ฐานกำลังสมาธิคือสิ่งสำคัญ สิ่งที่เป็นตัวเองคือสิ่งสำคัญ แต่ลองฟังดูก็คือ ถ้าคุณมีสติ คุณจะไม่ผิดศีลข้อใดเลยในการเดินทางทางด้านนี้ ต่อให้คนนั้นจะมาบอกว่าคนนี้มีคู่นะ จะต้องรับนะ จะต้องรับ แต่คุณไม่ได้ต้องการ คุณปฏิเสธไปเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณสมมุติว่า คุณพร้อมแหละ ใจของคุณมันบอกว่าไม่มีอะไรแน่นอน เชื่อฟังตัวเองอะ นั่นคือที่สุดของการเดินทางทางด้านจิตวิญญาณนะคะ แล้วแต่ละคนแต่ละท่านอะ ฟังมีความรู้สึกนะ รู้สึก รู้สึกเอง รู้สึกเองว่า ใน ในช่วงจังหวะเวลาเนี้ย สารมันเยอะเนาะ สารมันเยอะ แล้วทีมอะก็กระจัดกระจาย ต้องใช้คำพูดนี้ กระจายแสงตามพื้นที่ของเขา และได้ออกมาเป็นผู้สร้างแหละ แล้วสารมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะ คราวนี้มันจะตรงมันไม่ตรงยังไง ฟังที่แรงสั่นสะเทือนที่ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก นะคะ มันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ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 นะ เพราะอะไร เพราะคนที่จะตื่นขึ้นก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ มารองรับว่าครอบครัวเราอยู่ตรงนี้นะ อารมณ์คล้ายๆว่าลงเครื่องมาจากเครื่องบินใช่ไหม จาก airport จากเครื่องบินนะเอาง่ายๆ ก็ยังไม่เคยขึ้นเนาะ ก็ อารมณ์มาโบกมืออยู่อย่างเงี้ย อยู่ตรงนี้นะ จะมองเห็นไหม แค่นั้นแหละ จะเห็นกันหรือเปล่านะคะ ก็ประมาณนั้นเนาะสำหรับทีม <coughs> ขออภัยค่ะ อะไรอีกล่ะ อะไรอีกเนาะ อยากจะเปิดไพ่ คำแนะนำ คำแนะนำส่งท้ายคลิปนี้ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะนำโชคชะตามาให้ ความสุข ความพรั่งพร้อม การรู้เท่าถึงการ นี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัด และการปลดแอกพันธนาการทั้งปวงที่มาเหนี่ยวรั้งคุณไว้ ให้คุณได้ออกจากสภาวะนี้ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังมอบให้กับคุณ ถ้าคุณจมดิ่งสู่ห้วงเวหาของ Dark Night of the Soul คุณจะเจอแสงสว่าง เพื่อมานะมานำทางคุณ มาในรูปแบบกายภาพมนุษย์ก็เป็นไปได้ มาในรูปแบบโซ เสียง อย่างนี้ก็ได้ ขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆ มาในรูปแบบคำพยากรณ์ของแม่หมอพ่อหมอหลายๆคนนี่แหละ ฟังเชื่ออย่างนั้นนะ หืม จะทำอะไร <laughs> สามใบพอไหม พอแล้ว เนาะ <coughs> ดีใจด้วยค่ะ ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณพลังงานใหม่ๆที่เข้ามาในช่องของหมอฟางเยอะมากๆเลยในช่วงนี้ นะคะ ขอบคุณจักรวาล ก็มาส่ง มาส่งต่อ ตามวาระไม่เก็บไม่กักนะคะ มีวาระก็ไปตามทิศทางของตัวเองกันไป ทุกคนมีวาระของตัวเอง อันนี้ ฟังเชื่อแล้วฟังก็น่าจะได้ส่งไม้ต่อในเร็วๆนี้ ถ้าเข้าใจในสิ่งที่ฟังพูดนะ แล้วก็ สิ่งที่ครูครูบาอาจารย์ท่านบอกเลยก็คือ คุณดู ทรัพย์สมบัติเหลือกินเหลือใช้ความคล่องตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำโชคชะตาก็คือความอบันดันมาให้เพื่อนๆ ความคล่องตัวในทุกๆมิติ ความคล่องตัว ความเป็นนายตัวเอง ความที่สามารถ จัดสรรชีวิตของตัวเองได้ คนที่ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตแล้วรู้ว่าทิศทางในการใช้ชีวิตจะเป็นยังไง พอเรามีเราไม่ประประมาณประมาณตนใช่ไหม เราไม่ประมาท ตนในการใช้ชีวิต เรามีการวางแผน เรามีการตั้งเป้า แล้วก็เชื่อมั่นว่ามันจะมีเข้ามาเรื่อยๆ ในทิศทางนี้ ถ้าคุณจะมาปลดล็อกในเรื่องของการเงิน สุขภาพความรัก ก็ต้องรอคอยไปด้วยกัน ทุกด้านในชีวิตอะค่ะ ธาตุทั้งสี่ในร่างกาย อย่าลืมนะ จิตวิญญาณของเราด้วยในการสอดคล้องกันไป ถ้าคุณตั้งสารตั้งต้นก็คือ จิตวิญญาณ จิตวิญญาณนำทาง มาในรูปแบบปิ๊งแวบ ลมมันมาก่อนและไอเดียความคิดอย่างเงี้ย ความรู้สึกมันตอบสนองและธาตุธาตุน้ำใช่ไหมมันก็ตอบสนอง คราวนี้คุณต้อง action เพื่อให้เกิดธาตุดิน รูปธรรมความเป็นจริง ชีวิตของคนเราอ่ะมันเป็นอย่างนั้น เช่นเดียวกัน สารตั้งต้น มันต้องมาจาก ทุกสิ่งทุกอย่างมันหลอมกันอะในในจังหวะเดียวอะ เนาะ ถ้าเข้าใจนะคะ แล้วก็เรียนรู้ทั้งเรื่องจักระก็ดี ศูนย์ center เนาะ ศูนย์พลังงาน ขึ้นอยู่ที่คุณไปเรียนรู้จาก จากส่วนไหนเนาะ เนาะ ถ้า ถ้าทางฐานเลยใช่ไหม เขาก็จะเรียกว่าจักระกุลทินีอะไรเงี้ย ถ้าไปทางดรโจ ดรโจใช่ไหม ก็จะเป็นศูนย์ center ศูนย์พลังงานไป มีคนออกมาพูดเยอะค่ะ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะถูกจริตในการรับฟังตรงไหน เช่นเดียวกัน คุณจะสนุก จงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบานในเส้นทาง ถ้าคุณเป็นผู้รู้ผู้ตื่นแล้วจมทุกข์ คุณลองพิจารณาดูเอานะ ว่าคุณเดินถูกทางหรือคุณกำลังกลัวอะไร ไปตรงไหน ถ้าต้องทำบุญเพราะคนรุ่นก่อนๆบอกว่า ถ้าไม่ทำนะ จะบาปนะ คนอื่นเขาก็ทำกัน ถ้าทำอย่างเงี้ยไม่ต้อง แต่ถ้าคุณอยากทำ คุณอยากสร้าง เพราะด้วยความปิติใจ ด้วยความมีมากพอด้วยความอยากแบ่งปัน คุณทำโลด คุณทำมาเลย ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขในชีวิต นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข อย่าเบียดเบียนตัวเอง อย่าเบียดเบียนผู้อื่น อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม แค่มีสติเท่านั้นเลย ถ้าคุณมีสตินะ สติมาปัญญาเกิด ปัญญาเกิด จะทำอะไรคิดอะไรก็สมปรารถนาทุกประการค่ะ ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณจักรวาลที่นำทางเราให้มาได้เจอกัน แล้วก็ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ครูครูบาอาจารย์นะคะ ที่ ที่ทำให้ฟางได้ ได้ ได้ ได้เป็นฟางในเวอร์ชั่นที่ ก็ตื่นเต้นอะ แต่ละวันมีเรื่องเข้ามาเยอะมากๆเหมือนกัน เพื่อให้เราไปสู่เป้าหมาย ในชีวิตของเรานะ อืม เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรับสารในวันนี้ ถ้ามี ความรู้สึกใดหรือว่า ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ทุกๆคอมเมนต์หมอฟางอ่านหมดนะ มีความสุขที่ได้ออกมา ทำตรงนี้ แล้วก็ดีใจที่ได้ สื่อสารกับเพื่อนๆในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณค่ะ